ຢືນໜຶ່ງແມ່ນເຂົາ ຢືນເມົາພັດແມ່ນອ້າຍ ວ່າຊັ້ນ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາ ນະ ຊ່ອງ Khouanxai Channel ດ້ວຍນະຈ໊ະ. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາກະຊິພາລົງຄົວ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດເມນູແບບລາວໆເດີ ມາເຮັດເມນູແບບໄທໆ ນັ້ນກໍຄືແກງສົ້ມໃສ່ປາ. ບໍ່ຮູ້ປາຫຍັງ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກໄປຕະຫຼາດ ແຕ່ວ່າໃນໃຈຢາກໄດ້ປາຄໍ່ໃຫຍ່ມາເຮັດແກງສົ້ມນັ້ນເອງ. ແຕ່ວ່າດຽວຊິໄປເບິ່ງແຖວຂ້າງໆບ້ານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າມັນມີຕະຫຼາດນັດ. ກະນີ້ກະສົງໄສເນາະ ຕອນເຂົ້າມາຢູ່ປະເທດໄທທຳອິດ ກະມາຖຽງກັບເຈົ້າຂອງບ້ານເຂົາ ເຮີ້ຍ ໝາກຫຸ່ມມັນກິນໄດ້ຕິ? ແຖວບ້ານຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນໃຜກິນນາ. ເຈົ້າຂອງບ້ານເຂົາກໍວ່າມັນກິນໄດ້ວ່າ ເຮົາກໍບໍ່ເຊື່ອ. ແຕ່ພໍໄປຕະຫຼາດນັດເຫັນເຂົາເຈົ້າປອກໝາກອີຫຸ່ມຂາຍຢູ່. ໝາກອີຫຸ່ມກໍຄືໝາກອີຫຸ່ມນັ້ນລະ <laughs> ມະລຸມ ມະລຸມ ນັ້ນແຫຼະຈ້າ. ແຖວບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍກິນຕັ້ງແຕ່ຍອດມັນ ແລ້ວກໍຫຼອກມັນ ແຕ່ວ່າມາປະເທດໄທ ເຂົາເຈົ້າກິນໝາກມັນ ກໍເລີຍວ່າເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແປກໃໝ່ສຳລັບເຮົາ ກໍເລີຍວ່າ ເຮີ້ຍ ມັນເກີດຄວາມ Amazing ວ່າ. <laughs> ພໍດີວ່າຊິເຮັດແກງສົ້ມອັນໝາກອີຫຸ່ມຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍໃສ່ດອກແຄນຳ ເພາະວ່າກໍເຄີຍເຮັດກິນໄປແລ້ວສອງສາມເທື່ອ ມັນແຊບ. ກໍເລີຍວ່າ ດຽວຊິໄປເລາະຫາປາຄໍ່ໃຫຍ່ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼືບໍ່. ຄັນບໍ່ໄດ້ປາຄໍ່ໃຫຍ່ກະເອົາປານິນກະໄດ້ ມັນກະແຊບຄືກັນ. ເພາະວ່າລອງເຮັດກິນແລ້ວຫຼາຍເທື່ອເນາະ ຕອນທຳອິດກະເຮັດບໍ່ເປັນອະ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍເຮັດອາຫານແບບໄທໆເນາະ ກໍເລີຍແບບລອງປຸງໄປປຸງມາ ບັດທີນີ້ແຊບແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າ ດຽວມື້ນີ້ຈັດຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງນະຮະ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະມາຮອດຕະຫຼາດນັດແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິໄປຕາມລ່າຫາປາຄໍ່ໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າເບິ່ງສະພາບແລ້ວ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ດອກປາຄໍ່ໃຫຍ່ ເອົາປາຄໍ່ນ້ອຍກໍໄດ້ເນາະ. <laughs> ເບິ່ງຄືແບບໜາວເນາະ. ດຽວຊື້ປານິນ ຢ້ານມັນບໍ່ມີປາຄໍ່. ເອົາແຜງໜຶ່ງ.
ตัว 20 ค่ะ
20 บาท ຜັກຫວານເທົ່າໃດນີ້?
20 ค่ะ
ສາມຕົວ 50 ໄດ້ບໍ່?
ไม่ได้เลยจ้ะ มาแพงแล้ว ยายก็รับประมาณกิน หอม ไปบ้านก็ไปตำใส่น้ำพริก อร่อย ปลาช่อน เป็น 60 บาทจ้ะ
60 บาท ถุงละ 10 บ่ยาย
จ้า
โอนได้ไหมครับ สแกนได้ไหม
ได้จ้ะ
อันนี้ก็กำละ 10
จ้า พ่อถุงใหญ่ไปไหน พ่อถุงใหญ่
หยวกกล้วย <laughs> แซ่บตัว แกงอันใส่ไก่ ใส่กระดูกหมูก็แซ่บ
ซิวแก้วค่ะ ไม่มีค่ะ
อันนี้เลี้ยงปะคะ
ไม่ค่ะ เป็นปลาเขื่อนค่ะ
โอ้
ปลาลำตะคองค่ะ
แล้วถุงนี้เท่าไหร่คะ
50 บาทจ้ะ อันนั้น อันนี้ทำพร้อมเผื่อลูกค้าอยากเอาไปแกง เอาไปต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หมกค่ะ อันนี้อันตาแบบนี้ค่ะ จะใส่ผักชีลาวแล้วก็ใบนางรักค่ะ ถุง 20 บาท อะไรจ๊ะ ถุงละ 35 สามถุง 100 จ้ะ
บ่มีจ้อยปลาค่อใหญ่ ได้ปลานิลน้อยมาแทน แต่ก็แซ่บคือกัน เฮ็ดแกงส้มปลานิล ได้ของมาอย่างหลาย ได้ผักหวาน หยวกกล้วย ปลาทู แล้วก็แมงดา แมงดาตัวหนึ่ง 20 บาท แพงอยู่เด้เนาะ เป็นเงินกีบก็ประมาณ 6-7 พันพู้นละ ซื้อมาสองโต พอได้ว่าเอามาเฮ็ดแจ่วให้มันหอมๆ จักหน่อย แล้วก็มีนี่ ปลาซิวแก้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดอุกิน อุปลาซิว ปลาซิวเขื่อน งามอยู่เด้เนี่ย ตัวใสๆ ก็คือว่าเนาะ ปลาซิวแก้วมันก็ต้องโตคือแก้วแหล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดแกงส้มใส่หมากอีหุ่ม หลอกแค แล้วก็มีปลานิลจ้า บ่มีปลาค่อใหญ่เด้อ ช่วงก่อนๆ นั่นไปตลาดนัด เห็นเขาเจ้าขายบักหลายๆ เลยปลาค่อ คือว่าแหละ ช่วงมันมีมันก็มี ช่วงมันบ่มีมันก็บ่มีนะ อ่ะ ปลานิลก็แซ่บคือกัน ได้ของมาอย่างหลาย ว่าสิไปหาตั้งแต่ปลา เห็นบ่ล่ะ คันไปตลาดนัดยามใดมันเป็นจั่งซี้โลด มันมีแต่ของแบบบ้านๆ น่ะนะ <laughs> ชาวบ้านเขาเจ้ามาขายก็คือจั่งซี้แหละ มีหยวกกล้วย มีปลาซิวอ่าว มีหอยไปจั่งซี้นะ คันยามเห็ดก็มีเห็ด มีอิหยังแหละ อึกกระทึกเขาเจ้าหามาขายหั้นนะ ก่อนอื่นเบิดในการเฮ็ดแกงส้มของเราก็สิเอาปลานิลมาทอดก่อน ทอดไฟอ่อนๆให้มันเหลืองๆกรอบๆ แต่ว่าคันบ่อยากทอดก็ได้ ใส่แบบโตเป็นๆได้เลย แต่ว่าเราเอามาทอดก่อน เพราะว่าเวลาที่ทอดมันถืกกับน้ำแกงอะนะ โอ้โฮ บอกเลยว่า เบิดเท่านั้นแล้ว <laughs> คันได้ปลาข่อนี่แฮ่งคัก แต่ว่ามันบ่มีเนาะ ปลาข่อไปหาแล้วมันบ่มี เอาปลานิลแทนก็ได้ ทอดให้มันเหลืองๆกรอบๆ เวลาที่เราเอาไปใส่กับน้ำแกง ฟินจ้า เข้ามาประเทศไทยนี่แหละได้กินแกงส้ม เพราะว่าอยู่ลาวมันก็บ่ค่อยมีไผได้เฮ็ดเดะ มาประเทศไทย อ้าว มีแต่แนวแซ่บๆว่ะ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดแกง 1 2 3 4 เดี๋ยวท่าเบิ่งว่าแกง 1 2 3 4 หน้าตาสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็สิปะให้ปลานิลสุกก่อน เดี๋ยวสิไปเตรียมเครื่องใส่แกง แล้วก็เครื่องเฮ็ดแกง อันนี้คือหมากอีหุ่ม ผู้ใดเคยกินแหน่ ไผเคยกินก็ยกมือขึ้น แต่ว่าเราก็เคยกินแล้ว มาอยู่ประเทศไทยนี่แหละจั่งได้กินหมากอีหุ่ม เพราะว่าอยู่บ้านเขาเจ้าบ่กินเดะ เขากินตั้งแต่ดอกแล้วก็ยอดมัน แต่ว่าอยู่ประเทศไทย เขากินหมากมันนำเด้อ โอ้โฮ เป็นอิหยังที่แบบ Amazing อยู่ลาวนี่บ่เคยกินเด้อ ผู้ใดที่เป็นคนลาวเข้ามาเบิ่งคลิป ผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อ แต่ว่าเรานี่เป็นเทื่อทำอิฐได้มากินอยู่ประเทศไทย ตอนทำอิฐก็บ่เชื่อเดะ เจ้าของบ้านเขาบอกว่ามันกินได้ เอาไปแกงส้มแซ่บว่ะ เราก็ เดี๋ยวจั่งสิเบื่อตายว่าซั้น <laughs> พอดีว่าไปเห็นเขาขายอยู่ตลาดนัด ก็ไปถามเขาเจ้าว่า เอาไปเฮ็ดหยังกินน้อ เขาเจ้าว่าเอาไปใส่แกงส้มล่ะแซ่บว่ะ ก็เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวลองเบิ่ง ก็แซ่บคือเขาเจ้าว่าอีหลี ผักอีหุ่มก็อยู่สวนเจ้าของเอง บ่แม่นอยู่สวน <laughs> เว้าคือเพิ่นเป็นเจ้าของสวนนี่เนาะ บ่แม่นจ้า บ่แม่นอยู่สวนเจ้าของ <laughs> อยู่ต้น อยู่ต้น โอ้ย มีต้นเดียวก็ว่าสวน จั่งใด๋ว่าสิว่า โอ้ยเนาะ <laughs> อยากเป็นเถ้าแก่สวน มีต้นเดียวก็ว่าสวน เราก็สิเอาเปลือกมันออก เปลือกแข็งๆมัน เอาตั้งแต่ตัวอ่อนๆ แกงส้มผักอีหุ่ม บ่แม่นผักอีหุ่มนะ หมากอีหุ่ม อยู่ลาวเขาจะเอิ้นอีหุ่ม แต่ว่าอยู่ไทยเอิ้นมะรุม มะรุมมะตุ้ม ช่วงนี้มันออกดอกออกหมากเด้ คนกินก็สร้างสรรหามากินเนาะ <laughs> ก็คือว่าแหละ ขนาดขี้งัวขี้ควายก็ยังกินเนาะ มันสินับประสาหยังกับหมากอีหุ่ม ปอกแล้วก็สิได้หน้าตาหมากอีหุ่มประมาณนี้จ้า ซ้ำปอกแล้วอีหลักอีเหลือ เดี๋ยวเราก็สิเตรียมเฮ็ดน้ำแกงส้ม เพราะว่าปลาก็สุกแล้ว สำหรับพริกแกงเราก็ซื้อมาตั้งแต่ตลาด บ่ได้ตำเองเด้อ เพราะว่าเขาเจ้ามีขาย สามารถเลือกซื้อได้เลย แล้วก็สิมีนี่ปลาทู สำหรับปลาทูนี่เราก็สิแกะเอาตั้งแต่เนื้อมัน แล้วก็มาคลุกเคล้าเข้ากับพริกแกง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำมะขามส้ม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว ก็สิประมาณนี้สำหรับเครื่องสิเฮ็ดแกงส้มเรา มีปลาทู มีพริกแกงที่เขาเจ้าเฮ็ดมาให้แล้วเรียบร้อย น้ำมะขามส้ม อันนี้เราคั้นเอง แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว อันนี้ก็ซื้อเขาเจ้ามา ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวไปต้มน้ำร้อนก่อน หลังจากนั้นก็ตำให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน ตอนปรุงนี่เราก็สิใส่กะปิจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่กะปิให้มันหอมๆ ประมาณนี้จ้า ลำบากแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันบ่มีหม้องตั้งกล้อง สถานที่ก็มืดๆ แหน่จักหน่อย เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเอาลงหม้อเลย หม้อฟดแล้วก็เอาพริกแกงกับปลาทูที่ตำใส่ลงไป เวลาปรุงรสเราก็สิใส่กะปิจักหน่อย ให้มันหอมๆ แกงพวกนี้มันต้องหอมกะปิเด้ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่กะปิจักหน่อย ประมาณนี้ล่ะ ใส่กะปิลงไปจักหน่อยให้มันหอมๆ แล้วก็ใส่น้ำมะขามส้ม แกงส้มนี่มันต้องส้มนำ แล้วก็หวานตาม แล้วก็นัวๆ คันซั้นมันก็บ่แซ่บเด้ ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวถ้าให้มันฟดแล้วก็สิเอาน้ำตาลลงไป น้ำตาลมะพร้าว ซิมเบิ่งก่อนว่ามันส้มพอแล้วบ่ อื้อหือ อร่อย เข้มข้นขนาด อันนี้น้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไป หลังจากนั้นก็เอาหมากอีหุ่มลงไป นี่ เดี๋ยวให้หมากอีหุ่มสุก แล้วก็ใส่ดอกแคลงไป บอกได้คำเดียวว่าแซ่บสุด หอมขนาด เป็นอิหยังที่เข้ากัน เข้ากัน แกงส้มหมากอีหุ่มจ้า นี่ ขั้นตอนสุดท้าย เอาดอกแคลงไปเลย บอกเลยคำเดียว แซ่บแซ่บ หอมโหยหวนขนาด น้ำลายไหล อื้อหือ นี่ เป็นอิหยังที่แบบ บอกบ่ถืก ต้องได้มาซิมเอง มาเด้อ โอ้โห เบิ่งจากน้ำแกงก็ฮู้ว่าเข้มข้น อื้อหือ ส้มนำ หวานตาม นัว อื้อหือ เป็นอิหยังที่แบบ แกงส้ม แกงส้ม เดี๋ยวจักหน่อยปรุงมากินจ้า อันนี้ปลาที่เฮาทอดกรอบ ใส่นี่จ้า อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้แกง โอ้โห หน้าตาสีสัน เป็นตาแซ่บขนาดเนี่ย ราดเลย มาเด้อ กินแกงส้มหมากอีหุ่ม กับดอกแค แล้วก็มีปลานิลทอดจ้า นี่ หน้าตาประมาณนี้ละจ้ะ ทีเด็ดเฮาก็สิแม่นอยู่ปลาทอดนี่ล่ะ แซ่บแซ่บ มันๆ กรอบๆ เป็นอิหยังที่เข้ากัน เข้ากันกับแกงส้มนี่เลย อื้อหือ อันนี้คือหมากอีหุ่ม อื้อ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวปิดไปเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ เมนูแกงไทยๆ แกงส้มหมากอีหุ่ม แต่ว่าหมากอีหุ่มก็น้อยเดียว ดอกแค จัดหนักจัดเต็มจ้า มันปอกยากเนาะ ไปละ บ๊ายบาย คำสุดท้ายมา ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยสิอยากนำ เอามา คำสุดท้าย <laughs>